เชฟสาวทะลุมิติ บทที่สิบเจ็ด หลักสูตรเรียนทำอาหารฉบับเร่งรัด
ท่านแม่ น้ำแกงหม้อนี้ไม่อร่อยเหมือนท่านแม่ทำเลย
เสียงของเด็กชายดูหงอยๆเมื่อชิมน้ำแกงที่ตัวเองเพิ่งจะทำเสร็จ แก้มขาวเนียนป่องออกมาเหมือนกับซาลาเปาสองลูก มารดามองน้ำแกงใสในหม้อพลางหัวเราะเบาๆ รอยยิ้มที่อบอุ่นดั่งตะวันปรากฏบนใบหน้างามที่ตอนนี้ถูกแต่งแต้มให้แลดูขลับคล้ายเหมือนกับบุรุษ มือขาวเนียนลูบหัวบุตรชายอย่างเอ็นดู
ไม่เป็นไร แม่จะคอยชิมฝีมือของเจ้าเอง สักวันเจ้าจะได้เป็นพ่อครัวอย่างที่ตั้งใจได้แน่
นิ้วมือเรียวลูบไล้กำไลเงินบนข้อมือเบาๆ สัมผัสอบอุ่นที่ไม่อาจจะได้รับอีกต่อไปยังคงจารึกอยู่ในความทรงจำแม้จะผ่านไปเกือบสิบปีแล้ว สายตาว่างเปล่าเบือนออกจากกำไลมองไปยังวัตถุดิบเบื้องหน้า เมื่อใดที่เขาคิดจะลงมือทำอาหารด้วยตัวเอง เมื่อนั้นความทรงจำในอดีตก็มักจะย้อนมา มือที่เอื้อมจะไปหยิบกระบวยสั่นเล็กน้อย เขาไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกันว่าเหตุใดถึงเป็นผู้ช่วยพ่อครัวได้ แต่ทว่าตัวเขาไม่อาจจะลงมือทำอาหารได้ด้วยตัวเอง ทั้งที่ชอบ แต่ก็เกลียดในเวลาเดียวกัน ความรู้สึกนี้ไม่อาจจะขจัดออกไปได้
เอ๊ะ อู่ซวน เจ้าไม่ออกไปฝึกกับซิงถิงและเยลสือหรือ
เว่ยหว่านที่เพิ่งจะเดินกลับเข้ามาในร้านเอ่ยถามขึ้นเมื่อเห็นอู๋ซวนอยู่ภายในห้องครัว แต่จะเรียกว่าบังเอิญก็ไม่ได้ แท้จริงแล้วนางตั้งใจจะมาหาเขาเองต่างหาก นางแอบอมยิ้มแล้วเดินเข้าครัวไปชะโงกหน้าดูว่าเขาทำอะไร
เจ้าจะทำอาหารหรือ
ไม่มีเสียงตอบรับจากผู้ที่นางถาม
จะทำอะไรล่ะ อย่าเพิ่งบอกนะข้าขอเดาก่อน มีกระดูกหมู หัวหอม มะเขือเทศ มันฝรั่งด้วย แล้วก็น้ำในหม้อ เจ้าจะทำต้มกระดูกหมูหรือ ข้าทายถูกไหม
นางยิ้มร่าเริงเงยหน้าขึ้นมองบุรุษคนแรกที่ทำให้นางใจเต้น เขาเพียงแค่ชายตามองนางไม่แม้แต่จะเอ่ยปากตอบ ความเฉยชาเหมือนไม่เห็นนางอยู่ในสายตา แบบนี้ทำเอาเว่ยหว่านรู้สึกปวดใจไม่น้อย แต่ถึงอย่างนั้นนางก็ยังพยายามที่จะชวนเขาคุย
เอาเถอะข้าไม่กวนเจ้าแล้ว ข้านั่งรอเฉยๆก็แล้วกันนะ แต่ถ้าเจ้าทำเสร็จข้าขอลองชิมได้ไหม
เจ้าอยากจะชิมอาหารที่ข้าทำหรือ
ใช่
อู๋ซวนหันมาสบตาดวงตาของสตรีที่มักจะเข้ามาพยายามตีสนิทกับเขาอยู่เรื่อยอย่างไม่นึกย่อท้อ พลันรู้สึกแปลกใจไม่น้อย สตรีอื่นเมื่อเจอเขาหมางเมิน พวกนางมักจะจากไปในเวลาไม่นาน แต่เว่ยหว่านไม่เหมือนสตรีพวกนั้น นางไม่คิดจากไป มิหนำซ้ำยังพยายามเข้าหาเขามากกว่าเดิม
ข้าทำไม่ได้
ฮะ เดี๋ยวสิอู่ซวนเจ้าจะไปไหน ที่บอกว่าไม่ได้นี่อะไร
นางร้อนรนไม่เข้าใจในสิ่งที่เขาพูด จึงรีบเดินตามอู๋ซวนออกมา แต่ทว่าเมื่อออกมาถึงหน้าร้านบิดาก็เรียกนางเสียก่อน
เว่ยหว่าน
ท่านพ่อ คือว่า
เว่ยหว่านหันมองตามอู๋ซวนไปอีกครั้งแต่ว่าไม่เห็นแผ่นหลังของเขาแล้ว จึงคาดว่าเขาน่าจะออกไปข้างนอก นางถอนหายใจก่อนจะหันกลับมาหาบิดา
มีอะไรให้ข้าช่วยไหมเจ้าคะท่านพ่อ
มาช่วยนวดหลังให้พ่อหน่อย
เจ้าค่ะ
นางตอบรับแล้วมองออกไปนอกร้านอีกครั้ง เมื่อไม่เห็นอู๋ซวนนางจึงเดินตามท่านพ่อกลับเข้าร้านไป หลังจากเกือบสิบวันที่เฉิงเหลิงทำการถ่ายทอดวิชาให้เยว่สือ แม้เขาจะรู้สึกมีแรงมากขึ้นแถมยังใช้ลมปราณได้จนคล่องแล้ว แต่ทว่ากลับอ่อนเรื่องกระบวนท่ามากนัก ดาบไม้ถูกกวัดแกว่งออกไปสะเปะสะปะไม่โดนซิงถิงแม้แต่เส้นผมทั้งที่นางไม่ได้ป้องกันตัวอะไรเลย แถมยังเอามือไขว้หลังหลบการโจมตีของเยว่สือได้อย่างง่ายดาย
ซิงถิงเจ้าอย่าหนี มาให้ข้าฟาดซะดีๆ
เรื่องอะไร
นางตอบกลับแล้วแลบลิ้นใส่เยว่สือ แม้ซิงถิงจะไม่มีความสามารถด้านลมปราณ แต่เฉิงเหลิงก็ถ่ายทอดกระบวนท่าสำหรับหลบการโจมตีให้ การก้าวขาที่เขาสอนทำให้นางหลบการโจมตีจากเยว่สือได้ง่ายดาย มิหนำซ้ำยังสามารถจับทางและมีประสาทสัมผัสด้านการมองเห็นและได้ยินดีขึ้นมาก ใช่ มันหลังจากที่นางผ่านการสอนโหดหลบการโจมตีจากลูกมะนาวที่เฉิงเหลิงปาใส่นางรัวๆได้นะ แม้จะเป็นแค่ลูกมะนาวแต่มันทำให้นางฟกช้ำไปหลายจุดกว่าจะสำเร็จ
พอได้ ซิงถิงดีมาก ส่วนเยว่สือเจ้าต้องฝึกหนักกว่านี้
โธ่ อาจารย์
เยว่สือเข่าทรุดลงไปทันที
แค่นี้ข้าก็เหนื่อยจะตายอยู่แล้ว
ขอบคุณมากขอรับ
ซิงถิงยิ้มร่าแล้วเกาท้ายคออย่างเขินๆ
ต่อไปอูซวน เยว่สือเจ้าอยู่เป็นคู่มือให้เขาด้วย
เฉิงเหลิงเอ่ยคำสั่ง แล้วใช้กิ่งไม้ตีมือตัวเองเบาๆเล่น ครั้งนี้ไม่ต้องบอกก็รู้ว่าใครจะชนะ
ฮืออูส่วน ข้าขอแก้มือหน่อยเถอะ
ว่าแล้วเยว่สือก็พุ่งเข้าใส่ทันที อู๋ซวนถอนหายใจให้กับคนไม่รู้จักจำ ทั้งที่บอกแล้วว่าอย่าโจมตีตรงๆ เขาเพียงแค่เอียงตัวหลบก็สามารถหลบการโจมตีของเยว่สือได้ มิหนำซ้ำยังจับแขนของเขาบิดจนเยว่สือร้องโอดโอยปล่อยดาบในมือจนหลุด
เจ็บเจ็บพอพอยอมแล้ว
เฉิงเหลิงส่ายศีรษะให้กับสภาพศิษย์ที่ดูไม่ได้
อาจารย์ข้าเป็นศิษย์อาจารย์จริงหรือ ทำไมพวกเขาเก่งกว่าข้าเล่า
เยว่สือร้องโอดโอย เอ่ยออกมาอย่างน้อยใจ
ท่านไม่ได้ลำเอียงสอนเคล็ดลับวิชาให้เขาสองคนโดยไม่บอกข้าใช่หรือเปล่า โอ๊ย
อาจารย์ที่ถูกกล่าวหาว่าลำเอียงใช้ด้ามจับกระบี่เงินตีหัวเจ้าศิษย์ปากมากเข้าเต็มๆก่อนจะเอ่ย
ข้าก็คิดอยู่ ทั้งที่ข้ารับเจ้าเป็นศิษย์คนเดียว แต่ว่าเจ้ากลับอ่อนที่สุด ข้าคงต้องเข้มงวดกับเจ้าให้มากสักหน่อย
ไม่เป็นไรอาจารย์ข้าจะตั้งใจฝึก
มุมปากเฉิงเหลิงกระตุกยิ้มเมื่อได้แกล้งศิษย์ เป็นเพราะเขาสั่งไม่ให้เยว่สือใช้ลมปราณ หากไม่แล้วเยว่สือชนะแน่นอน แต่ด้วยเวลาฝึกที่มีเพียงไม่กี่วันในการเตรียมความพร้อมสำหรับการประลองที่ใกล้จะถึงนี้ ถ้าทั้งสามคนปะทะเข้ากับจอมยุทธ์จริงๆไม่รอดแน่ แต่หากจะหนีก็มีโอกาสรอดสูงขึ้น
แต่ว่าวันนี้เยว่สือ เจ้าต้องมาเรียนทำอาหารกับข้านะ ข้าว่างเพียงแค่วันนี้ พรุ่งนี้ต้องเตรียมอาหารขายแล้ว
นี่เจ้าจะเข้าประลองยังจะขายอีกหรือ
เยว่สือเอ่ยถาม
แน่นอน ก็พรุ่งนี้กลางคืนจะมีเทศกาลอาหารของเมืองอูหยวน ทำให้คนเดินทางมาเมืองอูหยวนเยอะ จะต้องขายดีเป็นแน่
ก็ได้ ถ้างั้นเริ่มเรียนเลยไหมล่ะ ทำอาหารคงไม่ยากเท่ากับเรียนวรยุทธ์หรอก
เยว่สือที่รู้สึกฮึกเหิมทำเอาซิงถิงหัวเราะเบาๆ
เดี๋ยวก็รู้ว่ายากหรือง่าย ข้าจะสอนเจ้าแบบหลักสูตรฉบับเร่งรัดเลยก็แล้วกัน
เนื่องด้วยห้องครัวมีขนาดเล็กไม่เพียงพอที่จะอัดเข้าไปกันสามสี่คน ไม่อย่างนั้นจะทำไม่สะดวก นางจึงให้เยว่สือและอู๋ซวนนำเครื่องครัวและอุปกรณ์วัตถุดิบบางส่วนที่ต้องใช้ขนออกมาอยู่ภายในลานแทน เฉิงเหลิงเองก็ไม่มีอะไรทำจึงนั่งฟังด้วยกันเลยเพราะขี้เกียจลุกไปไหน
ก่อนอื่นเลยถ้าเจ้าจะอยากทำอาหารเจ้าต้องรู้วิธีการปรุงอาหาร หรือวิธีที่จะทำให้อาหารสุกเสียก่อน
ซิงถิงมองเยว่สือเมื่อเห็นเขาตั้งใจฟังก็อธิบายต่อ
การทำอาหารให้สุกก็มีหลายวิธี ไม่ว่าจะเป็นอบคั่ว ตุ๋นนึ่งย่าง ทอด ผัด เป็นต้น แต่สำหรับวันนี้ข้าจะสอนแค่พื้นฐานที่ง่ายๆให้เจ้าเท่านั้น ซึ่งก็คือ การต้ม ผัด และย่าง
เยว่สือพยักหน้ารัวๆว่าเข้าใจ
ถ้างั้นเรามาเริ่มจากการเตรียมวัตถุดิบก่อน เยว่สือมานี่
นางเรียกเขาให้เข้ามาใกล้ๆ
เจ้าลองหั่นผัก ปอกมันให้ข้าดูหน่อย
ได้ ง่ายๆ
เขาฉีกยิ้มแล้วลงมือหั่นทันที ซิงถิงถึงกับตบหน้าผากตัวเอง แค่หั่นง่ายๆแต่ผักออกมาสั้นบ้างยาวบ้าง ยิ่งปอกมันยิ่งแล้วไปใหญ่
เดี๋ยวข้าสอนก่อนรอบหนึ่งเจ้าดูแล้วทำตามข้านะ
นางเอ่ยแล้วสาธิตให้เยว่สือดู เยว่สือตั้งใจดูพลางทำตาม ไม่นานนักก็ออกมาดูดีขึ้นมาก
ดี ต่อไปเรื่องรสชาติ หรือก็คือการปรุงรส
เมื่อเห็นว่าเยว่สือสามารถเตรียมวัตถุดิบได้แล้ว ซิงถิงก็เริ่มหลักสูตรต่อไปทันที นางเอาเครื่องปรุงแต่ละชนิดออกมาวางตรงหน้าเยว่สือแล้วอธิบายไปพลางให้เยว่สือลองชิมบางชนิดให้รู้รสและดมกลิ่นไปด้วย
เป็นอย่างไรบ้าง พอจะจำและรับรู้รสได้ไหม
เยว่สือพยักหน้า แต่หน้าตาดูเหมือนมึนๆเสียแล้ว ก็เครื่องปรุงบางอย่างมันแทบจะเหมือนกัน สีกับกลิ่นก็คล้ายๆกันแล้วเขาจะไปจำหมดได้อย่างไร เชิงเหลิงถึงกับส่ายหัวเมื่อมองศิษย์ตน อาการแบบนี้มันไม่เข้าหัวชัดๆ
ถ้าเจ้าเข้าใจแล้วก็จำเอาไว้นะ ตอนทำอาหารข้าคงบอกสูตรเจ้าไม่ได้ มิหนำซ้ำยังไม่รู้ด้วยว่าในป่าจะมีวัตถุดิบอะไรบ้างที่เราเก็บมาได้ แต่ให้นึกถึงรสชาติเอาไว้ ใช้จินตนาการว่าเราต้องการให้อาหารรสชาติออกมาอย่างไรก่อนจะทำการปรุง
จินตนาการหรือ ได้ ข้าถนัด
เยว่สือพยักหน้ารับรัวๆ พลางยิ้ม ทำให้ซิงถิงเบาใจคิดว่าเขาเข้าใจ
ต่อไปก็เป็นการปรุงให้สุก เริ่มจากต้มก่อนก็แล้วกัน
ซิงถิงคอยบอกเยว่สือให้ลองทำน้ำแกงพร้อมบอกสูตรให้เขาลองทำเลย เพื่อให้จำเป็นตัวอย่างพื้นฐานเอาไว้ เมื่อเริ่มจากต้มเสร็จก็ต่อด้วยการผัด
ข้าว่าผัดง่ายที่สุดแล้ว โดยเจ้าจะต้องเริ่มจากตั้งกระทะให้ร้อน จึงใส่วัตถุดิบลงไปแล้วกลับอาหารหรือคนให้สุกอย่างรวดเร็วก่อนจะรีบปรุงรสก็เป็นอันเสร็จแล้ว
ซิงถิงให้เยว่สือลองทำผัดผักเองอีกสักหนึ่งจาน เมื่อเห็นว่าเขาทำได้คล่องแคล่วพอตัวสำหรับมือใหม่ก็ยิ้มอย่างพึงพอใจ
เจ้ามีความสามารถในการทำอาหารเหมือนกันนะเนี่ย
ฮ่าฮ่าฮ่า แน่นอน
เมื่อถูกชมเขาก็หัวเราะร่ายืดอกยิ้มรับทันที
ต่อไปก็เป็นการย่าง
กว่าสองชั่วยามในที่สุดซิงถิงก็สอนพื้นฐานการทำอาหารแบบเร่งรัดให้เยว่สือจนหมด นางมองผลงานอาหารตรงหน้าอย่างพึงพอใจ พลางนึกชมการสอนของตัวเองว่าไม่เลว แบบนี้ก็พอจะไปวัดไปวาได้คงไม่ต้องห่วงอะไรเท่าไรแล้ว
ข้าว่าวันนี้เราพักผ่อนกันก่อนเถอะ
ดีมาก
เยว่สือดีใจจนออกนอกหน้า แต่ก่อนที่เขาจะหนีเข้าห้องนอนก็ถูกอาจารย์ขวางไว้เสียก่อน
อาจารย์ ซิงถิงให้พักได้แล้วนะ
เขายิ้มแห้งๆแต่ใจไปอยู่ตาตุ่ม ไม่ต้องบอกก็รู้ชะตากรรมตัวเองทันที
เขาให้เจ้าพัก แต่ข้าไม่ให้
ว่าแล้วริมฝีปากก็กระตุกยิ้ม เยว่สือร้องโหยหวน ซิงถิงหัวเราะเบาๆปนสงสารนิดหน่อยที่เยว่สือถูกลากไปฝึกอีกแล้ว ก่อนที่นางกับอู๋ซวนจะแยกกันไปพักผ่อน โดยตกลงกันไว้ว่าพรุ่งนี้เช้าจะตื่นมาหารือเรื่องรายการอาหารที่จะทำขายในช่วงกลางคืนที่จะมีงานเทศกาลอาหารของเมืองอูหยวนด้วยกัน ซึ่งนางก็มีรายการอาหารที่จะขายในดวงใจเอาไว้แล้ว วันประลองใกล้เข้ามา ซิงถิงรู้สึกตื่นเต้นไม่น้อยกว่าครึ่งชั่วยามนางจึงข่มตาหลับลงได้ หากชอบ อย่าลืมกดถูกใจและ Subscribe กันด้วยนะ แล้วเจอกันในวิดีโอถัดไปนะคะ